ห้ามเตือนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะโดนบางกล้องนี้
มาแล้วเนอะ เปิดทีวีที่บ้านทิ้งไหม
ซ้อมไป อ๋อตีน้องซ้อมมา จริงเลยนะ
ขอเสียงให้กับพี่เก่งเดอะสตาร์หน่อยครับ ขอเสียงให้กับกันเดอะสตาร์หน่อยครับ เบากว่านะครับ
รักกันขนาดนี้จุบปากเลยไหม
อันนี้บทนี้นอกบทนะอันนี้คิดเองนะอันนี้จุบปากกัน
กาแล้ว
การวันนี้ไม่ได้ดูอ่ะ
วายโย ครับผม
พี่ครับ พี่ต้องถอยนิดนึง ได้ เราไม่ต้อง ทำไมนอนหนูสลับกันเลย
ได้ อดดูเลย
พร้อมนะคะ
เฮ้ยอะไรอ่ะล่ออะไร
ได้ค่ะได้
เอาไปการล่อ
การ
ขอยืมได้ไหมขอยืมได้ไหม
แป๊บนึงรอ
มือเลย
พร้อมค่ะ
ไม่เป็นไร
จบโฆษณากี้ดังๆนะคะ 3 2